สวัสดีครับวันนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 นะครับวันนี้เราจะมารีวิว ตัวหัวกระบะนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวกระบะของ Toyota XtraCab นะครับเป็นรถ พร้อมเล่นของยี่ห้อ RC4 นะครับเนี่ย RC4 ก็จะเป็นบริษัทที่ทำรถสเกลมาขายอย่างยาวนานนะครับเป็นหลายสิบปีนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็น บอดี้ลิขสิทธิ์นะครับก็คือ สร้างขึ้นมาภายใต้ลิขสิทธิ์ของ Toyota นะครับบริษัท Toyota เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเหมือนเนี่ยมันจะต้องเหมือนแน่ๆนะครับ มันจะต้องเหมือนกับ คือทำมา จะเสียชื่อ Toyota ไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนี้พอเป็นบอดี้อะไรต่างๆเนี่ยก็ราคาก็จะ มีความ โดดขึ้นไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีค่าลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก ABS นะครับ ABS พลาสติก ABS เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติหลายๆอย่างที่ต่างจากพลาสติกทั่วไปนะครับหนึ่งก็คือนะครับมีความแข็งแรงทนทานมากกว่าพลาสติก PE หรือ PP อะไรพวกนี้นะครับ สองก็คือตัวเนื้อพลาสติกเนี่ยมันจะสามารถที่จะยึดเกาะสีได้ดีกว่าพลาสติกทั่วไปนะถ้าเป็นพลาสติกทั่วไปเราพ่นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยติดนะครับแต่ตัว ABS เนี่ยก็มีคุณสมบัติในการยึดเกาะสีได้ดีนะครับ2ก็คือแล้วก็3ก็คือทนความร้อนได้ถึงประมาณถึง100องศาเลยนะครับ ทนความร้อนนะแล้วก็ เขาก็เลยเอาตัวพลาสติก ABS เนี่ยมาทำพวก รถสเกลหรือพวก โมเดลอะไรต่างๆนะเพราะว่าเวลาที่เกิดว่าเราใช้พลาสติกไปปั๊มในโมเนี่ยเขาบอกว่ารายละเอียดที่เราจะใส่เข้าไปในตัวพลาสติกเนี่ยมันสามารถที่จะใส่เข้าไปได้ ดีนะครับแล้วก็งานออกมาก็จะละเอียดนะครับสมจริงนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเกร็ดความรู้ของพลาสติก ABS นะครับก็อันนี้รหัสของมันก็คือ Z-B0217 นะครับราคา 1,190 บาทครับ ก็เป็นหัว Toyota XtraCab นะครับ เพราะว่าในตลาดเนี่ยเราก็จะเห็นคนที่อาจจะทำรถแต่งรถอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นโดยมากจะเป็น Toyota ม้ากระโดดนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฉีกแนวนะก็อันนี้ก็สามารถที่จะ ซื้อมาประกอบได้นะแต่ว่าตัวโครงเฉพาะหัวเนี่ยสารตั้งต้นเนี่ยมันก็จะมีจะเป็นแบบนี้เลยนะฝากระโปรงก็จะเป็นเจาะๆมาแบบนี้นะครับกระจกด้านในไม่มีประตูไม่มีแผงหลังอะไรไม่มีเลยไม่มีเลยภายในและไม่มีเลยนะครับแต่ว่า เขาก็ซื้อมาก็ทำสร้างออกมาเผื่อว่า อาจจะหนึ่งก็คืออาจจะใช้กับคนที่มี XtraCab อยู่แล้วแต่ว่าอยากจะเปลี่ยนหรือว่ามีความเสียหายก็ซื้อนี้เป็นอะไรได้หรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้างรถขึ้นมาใหม่เนี่ยเราก็สามารถที่จะไล่ค่อยๆซื้อนะครับแล้วก็ตามเก็บของจนกว่ามันจะได้ครบเป็นคันนะครับซึ่งมันก็อาจจะราคาสูงกว่าบอดี้ที่ซื้อสำเร็จนะครับที่เป็น มาจากโรงงานนะแต่ว่ามันก็เราสามารถที่ทยอยเล่นได้นะครับก็อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นฝากระโปรงนะฝากระโปรงก็สามารถที่จะพอรุ่นนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเปิดฝากระโปรงได้แล้วก็โชว์เครื่องนะครับแล้วก็ซื้อ ฝากระโปรงมาใส่ได้นะฝากระโปรงก็490นะครับตัวนี้เป็นพลาสติก ABS เหมือนกันแล้วก็กระจังหน้าครับนี่ กระจังหน้าก็เป็นพลาสติกชุบโครเมียมนะครับ ก็ราคา1190ครับราคาเท่าหัวบอดี้เลยนะเพราะมันชุบโครเมียมนะครับแล้วก็มีทั้ง4ชิ้นมีกระจังมีกันชนมีลิ้นนะ4ชิ้นเลยนะแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นตัวอะคริลิกที่ เป็นกระจกด้านหลังนะครับตรงนี้ แล้วก็เป็น กระจกด้านข้างตรงแคปนี้นะครับตรงนี้อันนี้ก็490เหมือนกันนะครับ แล้วก็ประตูนะครับอันนี้ประตูพร้อมแผงประตูราคา690ครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยประตูมันสามารถเปิดได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแต่งแบบโหดๆแบบประตูไม่ต้องเปิดเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อประตูเข้าไปใส่ได้เลยนะครับตัวนี้ ก็690นะครับชุดประตูนะ แล้วก็ตัวนี้อีกที่สำคัญก็คือตัวนี้ก็จะเป็นตัว windshield นะก็คือกระจกหน้านะครับกระจกหน้า ซึ่งแผงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้กับตัว XtraCab ก็ได้แล้วก็หรือว่า ตัว 4Runner ก็ได้นะครับก็มีมาให้เนี่ยมีพวก ฝาครอบไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับ แต่ว่าหลักๆถ้าเป็นของ XtraCab ที่จะใช้ก็คือตัวนี้ แล้วก็มีไฟ นะไฟข้างๆนะครับ ไฟข้างๆเนี่ยแล้วก็น่าจะมีชุดไฟแล้วก็ชุดพวกมือจับอะไรอีกหลายๆอย่างกันแต่ว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยก็น่าจะราคา 4-5 พัน 6,000 เลยประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะทยอยเก็บไปได้นะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆทำสีแปะตรงนู้นแปะตรงนี้เดี๋ยวก็เสร็จปุ๊บก็อาจจะใส่คอนโซลเพิ่มใส่ภายในเพิ่มอะไรประมาณนี้เพราะว่าของพวกนี้มันก็จะทุกอย่างทุกชิ้นเลยถ้าเป็นของ XtraCab เนี่ยจะอยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์ของ Toyota หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะมีความสวยสมจริงแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะของเราจะมี เว็บไซต์นะครับชื่อ RC Scale Thailand นะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าที่แปลเป็นภาษาไทยไว้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบหรือสนใจสินค้าชิ้นไหนเนี่ยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่ารูปเพิ่มเติมก็ inbox มาในเพจ Facebook ชื่อ RC Scale Thailand นะครับหรือว่า Line ID ของผมนะครับ Line HD Alien นะครับเดี๋ยวจะส่งรูปแล้วก็พูดคุยเพิ่มเติมไปนะครับ แล้วก็มีตัว YouTube นะครับ YouTube ก็ RC Scale Thailand เหมือนกันนะ YouTube ก็มีวิดีโอเป็นร้อยเลยนะครับ เข้าไปชมได้นะครับ แล้วก็มีตัว Instagram เหมือนกัน RC Scale Thailand นะครับลองเข้าไปดู Shopee ก็มีนะครับ แต่ Shopee ตอนนี้เนี่ย ปิดแป๊บหนึ่งครับ ปิดปรับปรุงแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็สมมุติถ้าท่านที่อยากจะเข้ามาชมสินค้าที่ร้านนะโทรนัดก่อนนะครับเผื่อผมเอาไปกินข้าวเนาะเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ